แล้วค่ะ ฝันว่าอ่ามีคนมาที่ใต้ต้นมะขามเยอะมากเลย น่าจะแบบเกือบร้อยคนเลยอะค่ะ มาเยอะมากๆ มาแบบต่างถิ่นด้วยนะคะ แล้วก็พอมองไปบนฟ้าเหมือนเครื่องร่อนนะคะเขาจะเปิดไฟเป็นร้อยๆเลยผ่านบนต้นมะขามอะค่ะ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
คร
สวัสดีครับ
ับน้องเฟิร์นวันนี้
น้องเฟิร์น
สวัสดีน้อง
ตามโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วมีความฝันอย่างไรบ้างเนาะ
คนฝันแม่น
ฝันเมื่อเมื่อสองสองคืนที่แล้วค่ะ ฝันว่าอ่ามีคนมาที่ใต้ต้นมะขามเนี่ยค่ะ เยอะมากเลย น่าจะแบบเกือบร้อยคนเลยอะค่ะ มาเยอะมากๆ มาแบบต่างถิ่นด้วยนะคะ แล้วก็พอมองไปบนฟ้านี่ก็จะมีแบบ
อืม
อ่า พวกโดรนพวกร่มเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเครื่องร่อนนะคะเขาจะเปิดไฟเป็นร้อยๆเลยผ่านบนต้นมะขามอะค่ะ ในความฝันนะคะ
มันก็กระโดด
คนมาเยอะมากๆเลยค่ะ
แสดงว่างวดนี้เลขจะเข้าอีกแล้วมั้งเนาะ
งวดนี้น่าจะมีความความหวังน่าจะเข้าแหละ
อืม
ถ้าฝันแบบนี้ผมว่าเข้านะ
งวดอ่ะย้อน ย้อนนิดนึง ย้อนนิดนึง
ย้อนนิดหนึ่งคืองวดโอ้เท้าความคือความฝันเนาะ
ฝันเห็น ความฝัน
ย้อนอะไร
เออความฝันตั้งแต่ที่จะได้เลขตัวนี้มา
อ่า ที่จะได้เลขตัวนี้มาก่อนหน้านี้ก็ฝันว่าตัวเองเขียนเลขใส่กระดาษ
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นหกแปดเก้าเขียนใส่กระดาษเลยค่ะ
ครับ
พอตื่นจากความฝันมาปุ๊บ เหมือนกับแบบมีคนมากระซิบข้างหูอะค่ะ
อืม
บอกว่าให้ติดเลขพศด้วยห้าสามสองที่จริงพศมันสองห้าสามสองแต่หนูตัดห้าสามสองให้ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
พศอะไรครับห้าสามสอง
พศสองห้าสามสองค่ะ
คือพ
พพศ
พศเกิด
ศเกิด
อ๋อ
ค่ะ
พ
ปีเกิด
ใช่ค่ะ
ศเกิดของน้องเฟิร์นใช่ไหม
ปีเกิดของน้องเฟิร์นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่สอง
อ๋อ
สองห้าสามสอง
ห้า สามสอง
ค่ะ ก็เลยตัดห้าสามสองเพราะว่ามีเลขสองอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
ห้าสามสอง อ๋อ
ค่ะ
สองห้า เกิดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
มีลบด้วยไหม มันต้องลบหกสิบเจ็ดไหม
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ลบหกสิบเจ็ดเหลือ
เหลือเท่าไหร่
สามสิบหกบ่
ไม่ค่ะสามสามสิบสี่
สามสิบสี่
สามสิบสี่
อ่า
เอาก็ออกไปแล้วนี่งวดที่
ออกแล้ว
ออกไปแล้วล่าสุดงวดที่
แล้วน่ะ
ออกแล้ว
แล้วใช่ค่ะ
ออกไปแล้วเอาให้มันผ่านไปเถอะ
ผ่าน
ผ่านไปเถอะ
งวดที่แล้วน้องเฟิร์นฝันก็มีสี่สามเนาะตรงๆเนาะ
เมื่อที่แล้ว
ใช่ค่ะให้ไปก็สี่สามห้าค่ะ
ที่ ตัวเลข ครับ
งวดที่แล้วค่ะ
สี่สามห้าก็ถือว่าเข้าตรงๆ
ค่ะ เป็นเลขที่เขียนใส่กระดาษเหมือนกันค่ะ
สี่สาม ครับ
ครับ ม
ค่ะทุกทุกรอบีก็จะฝันแบบนี้
คุณตา ตาเหลิมบ่
จ้ะปูเหลิมจ้ะ
มาปู่เหลิมมากระซิบมาอะไรบ้างไหมมาหาบ้างไหมครับ
อืม
ก็เมื่อคืนประมาณตีหนึ่งก็มาเคาะหน้าต่างครั้งหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นปู่หลุม
ปูเหลือม
คนเดิมมันเหมือน
ปู่เหลิม
ครับ
เดิม
มาย้ำตัวเลขให้แม่นบ่
แกจะมาเคาะ
ไม่ได้ย้ำนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะมาเคาะหน้าต่างค่ะ แต่เมื่อคืนมาเคาะหนึ่งครั้ง
ครับ
คืนก่อนเคาะประมาณสองครั้งค่ะ แต่เป็นช่วงประมาณหกทุ่มเมื่อคืนตีหนึ่งค่ะที่มาเคาะค่ะ
เรารู้เลยใช่ไหมว่าเป็นปู่ไปเคาะ ไม่ใช่เป็นคนไปเคาะ
ไม่มีคนนะคะ ก่อนหน้านี้ที่หนูเปิดหน้าต่างออกมาดูอะจะไม่มีใครเลย พอเคาะปุ๊บหนูรีบเปิดหน้าต่างดูเลยก็ไม่มีใครค่ะ
ประมาณ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปิดหน้าต่าง แต่ว่าหนูว่าน่าจะเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ น่าจะไม่มีคนมาเคาะ เพราะว่าได้ยินเสียงปุ๊บมองเป็นเงาอะไรก็ไม่มีเลยค่ะ
เป็นปู่อยู่ที่ต้นมะขามเนี่ยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวน้องเฟิร์นเล่าเล่าความฝันให้ฟังอีกสักรอบเนาะเพราะว่าเพราะว่าเผื่อมีความฝันเพิ่มไหมหรือว่าตัวเลขเปลี่ยนไปจากที่เคยออกคลิปครั้งแรกไหม
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าหนูฝันแล้วก็ตัวเลขจะไม่เปลี่ยนนะคะ เป็นเลขเดิม
อืม
เป็นหกแปดเก้าเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขค่ะ
ฝันครั้งเดียว
ใช่ค่ะ เป็นฝันเขียนตัวเลขครั้งเดียวต่องวดค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นฝันแบบที่ผ่านมาเมื่อคืนก่อนสองคืนที่แล้วก็จะฝันว่ามีคนมาใต้ต้นมะขาม น่าจะเป็นร้อยคนเลยมาจากต่างถิ่นด้วย
ครับ
ค่ะ เยอะมากค่ะ
วันนี้เขียนให้หกแปดเก้า
ที่ฝัน ใช่ค่ะหกแปดเก้าค่ะ
ตัวเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวเดียว แล้วก็มีเลขกระซิบห้าสามสองนั่นแหละค่ะ ที่บอกว่า อ่า อย่าลืมติดเลขพศอะค่ะ
อ๋อปีพศเกิด
เป็นพศเกิดค่ะ
สองห้าสามสอง
ก็อย่างงวดที่แล้วก็ให้อะไรนะสี่ห้าสามเนาะ
สี่สามห้าค่ะงวดที่แล้วใช่ค่ะ
สี่สามห้า น้องเฟิร์นก็ฝันว่า บ้านอยู่บนสะพาน
บนอ่าเหมือนเหมือนเป็นทางด่วนนะคะอยู่สูงเลย
ทางด่วนเนาะ ครับ
ค่ะ บางคนก็ตีตีถูกเหมือนกันนะ
อืม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าสูงก็เลขสูงสุดคือเลขเก้า
ครับ
อ่า บ้านเลขที่หนึ่งสามห้าเขาก็ตัดเอาหนึ่งสามห้าอ่าสามอะไรนะเก้าสามห้าบางคนก็ถูกอยู่เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าเลขสูงสุดหนูก็ตีไม่ออกเหมือนกัน
อืม
<laughs> ตีไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
อย่างงวดนี้ก็ได้แล้วหกแปดเก้า
หกแปดเก้าใช่ค่ะ
แล้วก็มาฝันย้ำ
ค่ะ
ว่ามีคนมาเยอะ
ใช่ค่ะแล้วข้างบนก็
เต็มต้นมะขาม
ใช่ค่ะ ข้างบนก็ส่องไฟแบบเป็นร้อยร้อยดวงเลยส่องไฟมาจากแบบ เหมือนเครื่องบินเหมือนเหมือนโดรนเหมือนอะไรนี่แหละค่ะ ข้างบนนะคะเป็นร้อยดวงเลยค่ะ ข้างบนต้นมะขามนะคะ
แสดงว่าวันนี้น่าจะแตกสามตัว ใช่ไหม
ครับ ใช่
เนาะ
ก็อยากให้แตกสามตัวเหมือนกันค่ะ
เพราะว่ามีคนมาเยอะ
อือฮึ
คือคือฝันเพิ่มเนาะแต่ว่า
มีแสงพุงแสงไฟอะไรเต็ม
ไม่มีตัวเลขเพิ่มเติมเนาะคือคือฝันแค่นั้น
ไม่มีตัวเลขเพิ่มเติมค่ะ เป็นเลขเดิมค่ะ
ครับอ่ะ
น้องเพิ่มคิดว่า
ที่
ตามความฝันมานี่ คิดว่างวดนี้เป็นยังไงมั่นใจไหมหรือยังไงครับ คิดว่าตาม
งวดนี้ก็มั่นใจน่าจะมีเลขเลขหกค่ะ น่าจะเป็นหกแปดกับหกเก้านี่แหละค่ะ
หกแปดกับหกเก้า
ใช่ค่ะ
ครับ
อื
อ่ะขออนุญาตโชว์ตัวเลขให้หน่อยเนาะ
เอา โชว์ตัวเลขให้ดูหน่อยครับ
ค่ะ
เขียนไว้แล้วเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ไง
เหมือนเดิมตัวเดิม
หกแปดเก้าเนาะ
ชัดเจนไหมครับ
ตอนนั้นก็เรียกพศเกิดห้าสามสอง
ศูนย์สอง
ค่ะ
ครับน้องเฟิร์นก็ตัดให้ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ เป็นหก
ตัดให้สองตัว
หกแปดเป็นแปดเก้าหกเก้าค่ะ แล้วก็ติดเบิ้ลด้วยหกหกกับเก้าเก้าอะค่ะ
อืม
อ๋อ
ตัดมาจากหกแปดเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
จะได้หกแปดแล้วก็แปดเก้าแล้วก็หกเก้าแล้วก็เป็นตัวเบิ้ลนี้จะมีหกหกกับเก้าเก้า
ใช่ค่ะ
ส่วนห้าสามสองก็เป็นเลขปีพศเกิด
ใช่ค่ะ
เลขกระซิบ
น้องเฟิร์นตัดให้แค่สองหาง ได้สามสองกับแปดแปดสอง
ค่ะ สามสอง กับแปดสองแปดสองเป็นเลขที่ที่อาจารย์ทองดีเขาเขามานั่งตรงนี้ค่ะ
อืม
ค่ะเขามาย้ำเลขให้ ก็จะเป็นเลขตัวนี้ที่ที่ได้จากอาจารย์ทองดีเหมือนกันนะคะหกแปดเก้าแล้วเขาก็จะเพิ่มมาเป็นแปดสองค่ะ เขาบอกเป็นเลขล่างค่ะ
เพิ่มเขาเพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แค่นั้นค่ะ
อืม
ส่วนน้องเฟิร์นชอบตัวไหนบ้างที่ที่สุดครับ
ชอบหกแปดกับหกเก้าค่ะ
หกแปดหกเก้านะครับผม
แปดกับหกเก้า
ชอบหลักหก
ค่ะ
ครับ ไม่วงกลมเหรอเอาปากกาสีแดงๆไง
สีแดงวงกลม
มีไหมปากกา
เออเอา
เลยเนาะ
แดง
สีแดงๆไงเออเออนั่นแหละเอาปากกาสี
สีแดง
ทำไมเส้นมันน้อยแท้น่ะ
แดงๆ เอาเอาอุ้ย
วงกลม
อ่าวงกลมสีแดงๆให้หน่อยนะครับ อืมให้จะชัดเจน นั่นแหละ นั่นแหละสามตัววงกลมด้วยครับ
โอเคโอเค
นี่ เออมาที่นี่
อืมบานจะบะเชงเลย
เลขเด็ดโค้งสุดท้ายของน้องเฟิร์น
เลขเด็ด ครับ
วงกลมให้แล้วเนาะ
ครับผม
สองตัวก็มีหกแปดหกเก้า
ครับ
สามตัวก็หกแปดเก้า
หมุนอยู่นั่นเนาะ
หมุนเอ่อสลับไปมัน
ครับ
ส่วนน้องเฟิร์นแกะให้ส่วนมากจะไม่มีกลับนะเนาะที่ตามสังเกตมาก็คือให้หกแปดก็คือหกแปดไปเลย
ค่ะ ค่ะ งวดก่อน งวดก่อนหน้านั้นก็อ่าที่ศูนย์เก้าก็ตรงๆเลยศูนย์
สี่สาม
ครับศูนย์เก้าเลย
เก้า ค่ะ สี่สามก็สี่
สี่ส
สี่สามตรงตรงๆ
สามห้าก็ตัดสี่สามตรงๆ ค่ะ
ครับอืม
วันนี้หกแปด
ถ้าเบิ้ล ตัวไหนน่าจะมา
หกหกนี่แหละค่ะ
หกหกอ่าอ่า
หกหก
หกหกเก้าเก้า
ยืนยันฟันธง
หกหกนะครับผม
หกหก
หกหกเก้า
น่า
ตัวเดียวกันเนาะ
เก้า
จะมาเนาะ
หกหกกับเก้าเก้า
งวดนี้มีเบิ้ลเลยเนาะเพราะว่า
ครับ
มีมีเบิ้ล
มัน อ่าสัญจร
สัญจร
หวย
อ่า
ครับ
สัญจร
หวย
หวยสัญจร
เขาว่ามักจะ
สัญจร
มันน่าจะมีเบิ้ลนะครับงวดนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับน้องเฟิร์น
มีเบิ้ล
อ่าแคปได้แคปเลยนะครับ
ต้นมะขามใหญ่ต้นมะขามยักษ์นะครับผมโค้งสุดท้าย
แคปได้แคปไปเลยนะครับ ตัวเลขน้องเฟิร์นคนฝันแม่นนะครับ
น้องเฟิร์นจะขันฝันคล้าย ๆ กันทุกทุกเที่ยวเลยเนาะ
ค่ะ ทุกครั้งจะฝันว่าตัวเองเขียนใส่กระดาษเป็นเลขสามตัวเลยค่ะ
ทุกครั้งเลย ครับ
จ้ะ
ตั้งแต่เพียงแต่
ฝัน
อ่า ปู่เหลิม ปู่เหลิมให้
จ้ะ
ปู่เหลิมนี่ใครตั้งชื่อให้
ปู่เลิมนี่คืออาจารย์ทองดีเข้ามาตรงเนี้ยค่ะ แล้วเขาสื่อกับปู่เขาก็บอกว่าชื่อปู่เลิมค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็เลยเรียกปู่เลิมมาค่ะ
ปู่เหลิมหรือว่า
แต่บางครั้งก็เรียกปู่ปู่ต้นมะขามอะค่ะ
อืม
ปู่ต้นมะขาม
จ้ะ
อืม
หรือว่าปู่ใหญ่อย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ
อูใหญ่ต้นมะขามใหญ่
โอเคครับผม ย้ำตัวเลขอีกนิดนึงครับผม
หกแปดเก้าค่ะ ตัวเลข
ครับ แปดหกเก้า
ครับ
ค่ะ
แปดเก้า
เน้นก็หกแปดกับหกเก้าค่ะ ถ้าเลขถ้าเลขเบิ้ลก็หกหกจ้ะ
เลข เลขกระซิบตัวไหนครับ
เลขกระซิบห้าสามสองค่ะ
ห้าสาม
ห้า
ห้าสามสอง
สองอ่ะ ลองลองหยิบจับกับสลากกินแบ่งมาดูเนาะนะครับ ไม่แน่นอนเด้อเลขกระซิบ อาจจะมาสามตัวสองสามตัวท้าย
ครับ
สามตัวหน้าก็ได้นะครับหรือรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะครับ สลากกินแบ่งนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ น้องเฟิร์นมาก ๆนะครับ ที่ให้แนวทางนะครับ ผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดี
ับ
ขอบคุณครับน้องเฟิร์น
ครับ
เฮงปังๆกันนะครับผม
ครับอ่าเดี๋ยวผมจะพา
โชคดีโชคดีนะครับ
คุณผู้ชม FC ผมไปดูต้นมะขามก่อนนะครับคุณผู้ชม
โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วย
อ่านี่นะครับก็คือต้นมะขามยักษ์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นมะขามยักษ์ก่อนเนาะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
นี่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพาเดินมาดูก่อนต้นมะขามยักษ์บุเหลิมหรือว่าต้นมะขามใหญ่ให้โชคนะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันพิมพ์กันสาธุสาธุแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับต้นมะขามต้นนี้นะครับ ให้หวยถูกมาแล้วสองปีซ้อนนะครับสองปีตรงเต็มๆเลยนะครับสำหรับเรื่องความฝันน้องเฟิร์นเนาะนี่นะครับผู้ชมบอกว่า FC บอกว่าให้ผมมาตามให้หน่อย ก็มาตามให้แล้วนะครับสำหรับหวยต้นมะขามยักษ์แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับอ่ะสำหรับใครเข้ามาแล้วก็อธิษฐานเอานะครับ อธิษฐานให้ปู่เหลิมไปเข้าฝัน อธิษฐานให้ปู่ใหญ่นะครับ ที่สิงสถิตอยู่ต้นมะขามแห่งนี้นะครับ ไปเข้าฝัน FC ผมนะครับขอให้ FC ผมถูกหวยรวยเบอร์มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อสาธุสาธุสาธุ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ